สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอหุ้นไทยเที่ยงนะครับหุ้นไทยเที่ยงของวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะหุ้นไทยก็คือเลขจากตลาดหลักทรัพย์นะ ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้เลือกลมเพื่อความบันเทิงทุกวันทุกวันนะครับ ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมนะทุกคลิปทุกคลิปเลย ฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับอ่ะมาชมเลขกันเลยนะ เลขกันเลยนะครับประมาณนี้นะครับ สามกับสี่นะครับคนไทยเที่ยงนะมันมีสองสามมันมีสามสี่ห้าเด่นนะขอเลือกที่สามกับสี่นะครับใครเข้าห้าก็จัดไปนะ ยศทันนะครับตามนี้นะครับก็ขอขอบพระคุณมากๆขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีเฮงเฮงเฮงครับหุ้นไทยเที่ยงนะออกเที่ยงครึ่งนะครับออกเที่ยงครึ่งนะโชคดีโชคดีครับสวัสดีครับ